สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ DBGGM นะครับ
สวัสดีครับ มาพบกับผม BDGM9 นะครับ สวัสดีครับ
ผม DBGGM ครับนะครับ
วันนี้มาพบกับเกม
ที่ลงคลิปฟีฟ่าไปนะครับ แต่นี้มาพบกับเกม LOL
LL
นั่นเอง
คุณน้องครับมาเลยครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Laws are whatever works at the time.
ไปแล้ว โดนแย่ง
คุณเห็นตัวผมหรือยังครับ
โดนแย่งไปบน
ไปบนก็ได้ครับไปบนไปบน คุณเห็นตัวผมหรือยังครับ
ชัดเจนแล้วก็คือกงจักรเหมือนกันเลย ตอนที่ผมเล่นเนี่ย มันก็เหมือนกับอารักหน้าในเกม Hero of New World นะ ครับแต่ก็ไม่ใช่
It's not stealing if they're dead.
ทำไมตัวคุณออฟวิ่งช้าจัง
ผมไม่ได้ซื้อรองเท้าครับ
คุณออฟ ทำไมครับ
Everyone has a price.
คุณวิ่งเท่าไหร่อ่ะ โอ้โหตัวคุณเท่มากเลยนะคุณนาย
ดูหน้าดิ
มินเนี่ยนออกมายังครับ
ทำไมคุณไม่เห็นมิน เนี่ยนอีกแล้ว
Heroes go hungry.
ไม่ทราบครับ เพราะผม เล่นคอมใหม่แล้ว
เนี่ยมาแล้ว
เห็นแล้ว
จริงครับคุณอยู่ไหนเนี่ยมาอยู่ในพุ่มหญ้าแล้ว
ครับ
You've got a problem.
ผมจะปาคุณจับ
I've got a price.
ของผมมันจะเป็นหลอดสีเหลืองมันเร็ว
เชื่อไหมคุณผมไม่กระตุกเลย
Get paid and get out.
เราก็ไม่เลย
ผมอัดคลิปอยู่อะไม่กระตุกเลยนะ แสดงว่า ขนาดลงใน
มาแล้วเว้ย ตีเลยตีเลย
You know me, I look up to you.
ตัวผมมันแยกร่างได้แหละคุณอ๊อฟ
ใช่เหรอ
Wealth is my kind of burden.
ดีนายคลิปทำไมดีนายไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่เกมวีอ๋อจะกลับบ้านนะ
ออฟดูนะ
อ่ะ
แยกร่าง
เอ้ยนี่ใครวะ
I've got value. They stack up nicely.
ผม
แยกร่าง
ไม่ทราบว่าผมต้องอัพท่าไหนต่อ
ก็เล่นไปตามลักษณะของคุณเพราะผมก็ไม่เคยเล่นตัวนั้นเหมือนกัน
Loyalty isn't earned.
ผมก็อัพท่ามั่วๆไป เนี่ยผมไม่เห็นของมันตัวมันเนี่ย
มันก็ยังไม่มาไง มันมาช้าฝั่งมัน อะ
I make my own fortune.
เล่นกับบอทนะครับเนี่ย
เพราะว่าเราคิดว่าบอทมันเก็บตังค์ง่ายดี
โอ้โห ใช่แล้วก็เลยกลับมาเล่นกับบอทนะครับ
ผมจับ
เลเวลผมก็ยังไม่เว ล10 ด้วยรหัสเก่าผมโดน
I fight for it.
เกมไปแล้ว
I won't.
มันออกมาแล้วคุณนาย
ฝั่งเรายังไม่ออกมาเลยมาแล้วมาแล้ว
Gold is gold. Gold stays.
อย่าดันไปแล้วกัน รอดีนายคลิปอะดีนายคลิปเอาตังอะ เอาป้อมเลย คุณนายดันป้อมดิ
ว้ายมินเนี่ยนมินเนี่ยน
ใครฟุตบอลแล้ว
อยากจะฆ่ามัน ผมไม่อยากตกเป็นอันดับสุดท้าย
Victory is what I'm looking for.
อุ้ยตาย
Wealth is my kind of burden.
เฮ้ยคุณนาย ผมให้คุณแล้วเนี่ย
Army were not a corpse at the time. Step by
เมื่อเลเวล6เมื่อไหร่ผมจะกลับบ้าน
ครับดันป้อมไม่แตกก่อนดีกว่าถึงจะกลับบ้าน
You can't beat the desert.
ผมจะวางตัวนี้เอาไว้ แล้วตีป้อม แล้วก็วาร์ปมา มาแล้วครับ
อย่ารีบนะ
Another price of
เอาดิ ไม่เข้าเลยเหรอ
เข้าในป้อมก็โดนตีอะ
ไม่กงจักรท่าแรกอะผมอะ
My own fortune.
อ๋อ ได้ผมเป็นตัวซามูไรแอบในพุ่มหญ้าอยู่แล้ว
เอาเลย ขอแล้วกันตัวนี้
ว้าย
ขอบคุณ โอ้โห นัดป้อมไม่แตกก็ค่อยกลับบ้าน
Everyone has a price.
คุณออฟเห็นท่าไม้ตายของตัวผมแล้วคุณออฟจะอึ้ง
ครับ ถ้าไม่ตายตัวผมก็จะวิ่งเร็ว ก็เหมือนมัตตยีอะครับ
โอ้ยไม่ชอบเลย
Burdens. I will carry more.
เลือดจะ หมดแล้วเนี่ย
แล้วเราทำการ
มาถ้าไม่ตายเตรียมพร้อม ออกมา เดือด
เอาผมทราบไปตายแล้ว
นี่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 
วิ่งเร็วไหม
Feed the giant.
โอเคเราก็จะทำการนั้นป้อมให้แตกนะครับ
I've got
ของผมวาร์ปได้ครับ
ขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ผมก็จะกลับแล้ว ดูตัวผมกลับ ปับปับปับ ไปเลยเด้อ
ดูตัวผมกลับนั่งยองๆแล้วก็เปิดโล่แล้วมันก็กลับเลย
เดี๋ยวคุณอ๊อฟดูตัวผมวิ่งมันจะเท่
โอเค ตัวผมวิ่งรอผมด้วยตัวผม วิ่งเร็วกว่า
Heroes go hungry.
ผมไปซื้อ item อ่ะ
เห็นไหมตัวผมวิ่งเร็วกว่า คุณของคุณวิ่งเท่าไหร่
วิ่ง405
But gold stays.
ของผม 380
มาหาละ
Get paid and get out.
หาย เอาเลยไหม หนีไอ้เหี้ยหนีหนี
I've got a price.
นี่ก็ตีจัง
นี่ก็จีจังเลย ทำไมมันมาตัวเดียวอ่ะอ๋อเนี่ยตัวที่สองมันมาแล้ว
But
เอาตัวที่สองมา อ๋อ
เอาเลยเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ ผมจะใช้ท่าไม่ตาย แอบ
โอเคถ้าไม่ตายผมเสร็จละ
The only thing I look up to is the sky.
ดักไว้ เลย เดี๋ยวผมจัดคนเดียวได้แล้วก็คุณก็มาช่วยแล้วกัน
มาละ
จัดเลยถ้าไม่ตาย
ชัว
โอ้โหแม่ผมมากเลยอ่ะผมอุตส่าห์ถ้าไม่ตาย
ผมก็ท่าไม่ตาย
งอนงอน
I make my own fortune.
ว้าย เอาป้อมเลยเอาป้อมเลย
จะแตกแล้วนะครับป้อม
I just
ขอแล้วกันตอนนี้ ฝั่งเราก็19-0แล้วนะครับ ปั๊มเลยคุณนาย
Loyalty is earned.
เราต้องจัดการมินเนี่ยนมันให้หมด
You don't think it like
ผมจัดการมินเนี่ยนมันให้ เฮีย เนี่ยมินเนี่ยนของมันเลย ตัวละ3นี่นาย
ล่อมาเลยล่อมาเลยล่อมาเลยเดี๋ยวจัดท่ามาตายสองตัวเลย มันไปไหน
โอ้ยไม่ทันไม่ตายอ่ะ
ท่ามาตายยังไม่ถึงที
เราจะได้ท่าไม่ตายยัง
ได้แล้ว6 วิ
เฮ้ยเหมือนกันเลย ได้ยัง
ได้แล้ว
It's just business.
ได้แล้ว ว่าจะจัดการมินเนี่ยนมันให้หน่อยไปจัดการตัวมันเลย
Don't
คุณน็อตสังเกตดูมันจะมีมนต์ดำ
ถ้าไม่ตายอ่ะถ้าไม่ตาย
อ๋อ
ของตัวเลย ขอนะขอ โอ้โหตอนนี้ขอ อย่ามายุ่ง
ก็ผิดจะกดอาท่าเดียวเอาตัวนี้เอาไว้เดี๋ยวช่วย ย้อนกลับทัน
It's not.
ช่วย
ดูได้แค่2ตัว
ลองด้วยสิครับ ขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกัน อุ้ยมันเอาเว้ย
ผมจะกับคุณ อีกไม่ช้า
ไม่ไหวแล้ว
Kings come and go, gold stays.
ดีใจด้วยเพื่อน
ตอนนี้แหละผมจะตายยากละ
เธอเวล9เองเหรอ
ใช่
เหมือนกันเลยนะเนี่ย
Wealth is my kind of burden.
โอ้ทำไมวิ่งเร็วอ่ะ โอ้ยแบ่งกันแล้วด้วยดิ โอ้พอโอ้ขอ
มันจะวิ่งมันจะวิ่ง
อะดู
Look up to the sky.
ก็เพื่อนไม่ให้เลย แม่ก็เพื่อนไม่ให้เลยนะ งอนแล้ว
I've got values. They stack up nicely.
เดี๋ยวจะลาได้หมดกูมี skill ลาเธอที่ไหนล่ะ ขอบ้างคุณได้กี่ตัวแล้ว
ได้9ตาย1
โอ้คุณ9ผม2อ่ะเด้อ ผม2อยู่คนเดียวนะเนี่ย
โอ้ยมา
เอาเลยผมให้คุณเปิดตัวเนี้ยผมให้คุณเปิด ผมให้คุณเปิด เอาผมมาเตี๋ยแล้วต้องได้ผมต้องได้ผม ตัวนี้ด้วยผมจะเอา
I'll fight for a cause.
ยิก
I won't.
โอ้ย
ได้2เลย
รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้ว
แต่มันไม่รอดมีผมมีทั้งที ฝันดีเพื่อน
เออผมก็กลับแล้ว
Honor is the rust on a dull
ขาดอีกไม่กี่บาทขาดตั้ง100เดียว
Your team has destroyed a turret.
รอตังค์แป๊บหนึ่งคุณนายรอก่อน ขอตังค์ก่อน ได้แล้ว
Legendary. Laws are whatever works at the time.
ผมได้ของโหดแล้วนะคุณนาย
Legendary.
คุณนายเอาของอะไรอ่ะ นั้น
You've got a problem, I've got a price.
คุณนาย
หือ
เงียบเอาตัวนี้ดีกว่า
ไม่เอาอะ รอตัวนี้ดีกว่า
รออันนี้เอา ป้อมก่อนเอาป้อมก่อน
You can't tame the desert.
เอาเกมไป
มันฆ่าใครว่าตายหนึ่งนั่นน่ะ
คุณนาย
พอฆ่าผม
โอ้
Legendary. Has destroyed a turret. Sky.
เสร็จ
เอาจริงเหรอ เอาจริงก็ได้โอ้โหรับไม่ทันเลย
Has destroyed a turret. Has destroyed a turret.
ดูดู ดูดู เอาไหม โอ้โหหักกูไปไหนนู่น เอาอย่างนี้เลยเหรอเอาอย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอ๋อ เออ เออร้านไม่ทันด้วย ได้6แล้ว
กลับบ้านก่อนเดี๋ยวมา
กลับเหมือนกัน
ไปออกของ
กลับหมด
ปล่อยไปก็ไม่รัก บายบายลิงออฟ
เร็วเนาะ
อุ้ยกลัวเฮ้ยอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูไปทำหนูบอกว่าอย่าทำหนูไง
คุณนายอะไรที่ทำให้ยิงเร็วบ้าง
อะไรนั่นเหรอ
ผมอยากได้ของยิงเร็วอ่ะ
คุณมาช่วยผมเร็วๆจ้ะ
อันนี้ก่อนแล้วกัน
คุณออฟคุณออฟ
ว่า
ผมจะไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยคุณออฟออฟ
ไม่ตายหรอก
ออฟ
มาตายี่ผมโหด
ไม่ตายเว้ย ว้าวออกมาทัน
และมาตายี่ฟันดิ จะชนะอีกแล้ว
What? I'll fight for a cause. I won't beg for one.
มัตตยี่ผมสดด้วย คอยดูให้มัตตยี่ตายชัดเจน
Decade?
โอ้โหผมสดมากเลยเชื่อไหมคุณนาย ดูเลือดผมดิ
อย่าวิ่งดิครับพามาพามาครับพามา
You've got a problem.
มีเลือดไหม
I've got a price.
ไม่มี
ขอเลือดหน่อย
What is
เดี๋ยวเอาให้หมด
เลือดแค่นี้ก็เฟี้ยวได้
Triple kill
I make my own fortune.
เอ้ยโดนนิดนึงสะกิดสะกิด ไม่ได้แอมล็อก
ได้เลือดแล้วเว้ย
จะฆ่าตัวนี้ ด้วยพละกำลัง มหาศาล What?
นายดูเลือดเราเต็มละ
โอ๊ย
อ่ะฮะ
เข้าไปเข้าป้อมมัน
เขาป้อมน้ำมันก็เป็นอย่างนี้ โอ้โหมันก็ยิงโอ้โหโอ้โห ต้องได้ผมบ้างได้ผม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 บ้างต้องได้ผมได้ผมไม่ได้ ได้เราสักตัวไหมเนี่ย
I go where the
เอาแตกแล้วหมดเร็วอ่ะ
เล่นอีกไหม
เป็นไง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณ